สวัสดีครับอ่าวันนี้มาเจอกับภูผานะครับผมวันนี้นะครับผมพิเศษมากนะครับผมก็เป็นการลดสต็อกนะครับผมนี่รถล้างสต็อกนะครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวนะครับผมอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะครับผมว่าขายราคาพ่อค้านะครับผมไม่มีรับประกันไม่ได้ตรวจเช็คให้ นะครับผมอันนี้ก็คือขายไปสภาพนี้เลยนะครับ ขายขาดนะครับ อันนี้เป็นตัว ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับผมแบบอุ้มนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ตัวนี้นะครับผม อ่าเครื่องเป็นยังไงเครื่องดีเกียร์ดีรถใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผมอ่าปีรถปีห้าเก้า นะครับผมราคาสุดพิเศษนะครับผมรถล้างสต็อกนะครับ ราคาพ่อค้าอยู่ที่ สองแสน นะครับผมกับ หกหมื่น บาทนะครับปีรถนะครับผมปีห้าเก้าใช้งานก็ประมาณ สามพัน ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราลองดูรถกันสักหน่อยนะครับ แต่ว่าตีนิดนึงนะครับผมก็จะมีปากกุ้งกีนะครับผมอ่ามันฉีกนะครับผมอยู่มุมนู้นเดี๋ยวจะพาดูนะครับเดี๋ยวให้ช่างลองรถให้ดูนะครับผม อ่าว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ารถก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมอันนี้ นะครับก็เป็นราคาย่อมเยานะครับผมแต่ว่าก็แจ้งไว้ก่อนว่าทางร้านเราไม่ได้นะครับผมปรับสภาพให้นะครับผมเหมือนแบบปกติทั่วไปนะครับ ก็คือขายแล้วขาดเลยนะครับ อ่าลองลองหมุนน้ำเนี่ย อ่า โอเคนะครับผมอันนี้ก็มีเล่มพร้อมโอนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ช่างลองดูนะครับผมการ นะครับผมเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับผมก็ แท็กก็ใช้งานปกติแท็กสวยนะครับผมคันนี้ อ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้ปกตินะครับ นี่ก็หัวเกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หัวเกี่ยว นะครับผม อ่าเกี่ยวได้ปกติหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า แต่ว่าตามสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เออถ้าว่าใครลูกค้าท่านไหนรับได้นะครับผมก็ สามารถโทรติดต่อภูผาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ นะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ช่างลองหัวเกี่ยวให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเราตามมานะครับผม ไอ้ลองลองลองหมุนหัวเกี่ยวเนี่ยลองหมุนหัวเกี่ยว หมุนหัวเกี่ยว โอเคนะครับผม อ่าลองดูว่าเครื่องนวดข้าวเราใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมหัวเกี่ยว นี่ก็ใช้งานเกี่ยวได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่เครื่องนวดก็นะครับผมใช้งานนวดข้าวได้ปกติ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อตินิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับผม อ่าดับดับรถเลยดับรถเลย ดับรถนี่นะครับผมข้อตีก็จะเป็นปากกุ้งกีนะครับผมตรงนี้เขาฉีกนะครับผมมีรอยเชื่อมมานะครับ อ่า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมภูผาก็จะรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจก็ อย่าช้านะครับผมเพราะว่าอันนี้มีคันเดียวนะครับผมนานๆมาทีนะครับผม สองแสนหกหมื่น บาทได้เล่มพร้อมอ่าชุดโอนไปเลยนะครับผมเป็นชุดโอนลอยนะครับอ่ารถอยู่ที่ไหนอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับทางมาคำชะโนดนะครับผม อ่าถ้าว่าถูกใจนะผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด subscribe ให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเซลล์ภูผาเดี๋ยวมีรถถูกๆนะครับผมอ่าแล้วก็รถตามสภาพดีๆหน่อยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย